สวัสดีเด็กทุกคนนะครับในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาแนะนำเป็นบาร์บี้ครอบครัวครับเด็กๆหลายคนสอบถามมาว่าพี่ดุ๊กคะมีบาร์บี้ไหนที่แบบครบเซตบ้างคือมีพ่อแม่ลูกนะครับวันนี้เรามาแนะนำกันเลยดีกว่าว่าเป็นเซตไหนนั่นคือเซตนี้เลยจ้ะนี่ เห็นไหม บาร์บี้บิวตี้นะครับเป็นครอบครัวบิวตี้เนาะรุ่นนี้บอกไว้เลยว่าครบเซตเลยครับนะมีพ่อมีคุณแม่แล้วก็มีคุณลูกแถมมีชุดเปลี่ยนให้กับคุณแม่ด้วยนะครับสำหรับเซตนี้เนาะโอ้เห็นไหมอ่ะ มีให้สะสมทั้งหมด3สีด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันทีละสีเลยครับเด็กๆว่า detail แตกต่างกันเช่นไรภายในกล่องก็จะประกอบไปด้วยบาร์บี้เคน1ตัวนะครับเป็นบาร์บี้คุณพ่อนั่นเอง นะมาชุดอย่างเท่เลยครับคุณพ่อเท่มากแล้วก็มีคุณลูกครับนี่ตรงกลาง นะคุณลูกน่ารักมากๆเลยนะครับคุณลูกมีชุดใส่มาให้พร้อมเลยแล้วก็คุณแม่แต่คุณแม่จะเปรี้ยวนิดนึงเนาะผมยาวเป็นลาพันเซลเลยครับยาวจนแบบต้องไปพาดคอคุณพ่อเลยนะแต่จริงๆแล้วไม่ต้องพาดก็ได้นะก็คือปล่อยยาวไปเลยก็ได้นะครับนะ ถักมาอย่างสวยงาม นะครับแล้วก็คุณแม่ใส่เครื่องเพชรมาด้วยครับเห็นไหมโอ้โหครอบครัวนี้รวยหรูหรา นะครับแล้วก็มาพร้อมกับชุดเดรสสั้น นะรุ่นนี้จะเป็นชุดเดรสของคุณแม่จะเป็นสีฟ้านะครับ ในแต่ละแบบเนี่ยคือชุดคุณแม่จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเนาะ ในฝั่งนี้ก็จะเป็นชุดเปลี่ยนครับเป็นชุดเปลี่ยนของคุณแม่ เห็นไหม ชุดเปลี่ยนเยอะแยะเลย แต่ละแบบชุดเปลี่ยนก็จะคละแบบไปให้เรื่อยๆนะครับอันนี้คือเซตที่1นะครับเด็กๆกล่องสวยนะมีหูหิ้วให้ด้วยนะครับรุ่นนี้ แพ็กเกจงาม แบบที่1นี่ครอบครัวที่1ต่อไปครอบครัวที่2ครับเดี๋ยวเราเรียกเป็นครอบครัวดีกว่าเนาะ อ่ะครอบครัวที่2ครับครอบครัวที่2เนี่ย ก็จะมีพ่อแม่ลูกเหมือนเดิมเลยเพียงแต่ว่าชุดของคุณแม่จะเปลี่ยนไปเห็นไหมชุดของคุณแม่จะเป็นสีอะไรเลยสีชมพู นะครับแล้วก็คุณแม่ยังคงความเปรี้ยวเหมือนเดิมคืออะไรเอ่ย ผมยาวนะโหยาวจะถึงตะตุ่มอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าคุณแม่เขาทำไมลูกคุณแม่เขาก็มัด นะครับแล้วก็ถักอย่างสวยเลยแล้วก็มีคุณลูกมีคุณพ่อให้ด้วย นี่ มีชุดเปลี่ยนของคุณแม่ให้ด้วยนะครับเยอะแยะเลยฝั่งนี้ อันนี้แบบที่2นะครับคุณแม่จะสวมชุดสีฟ้าสีชมพู และแบบที่3ครับสำหรับรุ่นนี้ นะคุณแม่จะสวมชุดสีอะไรเอ่ยสีแดงนะครับมีคุณลูกและก็มีคุณพ่อเช่นกันมีชุดเปลี่ยนของคุณแม่ให้เพียบเลยฝั่งนี้ เยอะแยะเลยนะครับ เมคอัพจะเหมือนกันครับ คุณแม่จะใส่เครื่องเพชรทั้ง 3 สีเลย นะสำหรับบาร์บี้ครอบครัวบิวตี้รุ่นนี้นะครับ เด็กๆ มีให้สะสมทั้งหมด 3 แบบเนาะราคาพิเศษเลยนะครับ เพียงกล่องละ 250 บาทเท่านั้นเองครับ ย้ำกันอีกหนึ่งรอบนะบาร์บี้ครอบครัวบิวตี้เนี่ยราคาพิเศษเลยนะครับ เพียงกล่องละ 250 บาทเท่านั้นเองครับ มีให้สะสมทั้งหมด 3 สีด้วยกัน นะ250 เท่านั้นเองจ้า ได้ไปถึง 3 ตัวเนาะมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกพร้อมกับชุดเปลี่ยนของคุณแม่ด้วยนะจ๊ะตัวนี้ ฝากไปด้วยเนาะ250 บาทเท่านั้นเองจ้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ